สงกรานต์จบลงแล้ว แต่ความคิดเห็นของสงกรานต์จากชาวเน็ตก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่ ตรับคอมเมนต์ที่นำมาเล่าจากคลิปในโด่วอินวันนี้ เป็นมุมมองชาวเน็ตจีนที่พูดถึงนางสงกรานต์ไทย เนื้อความของโพสต์มีดังนี้ครับ เทพธิดาสงกรานต์ทั้งเจ็ดที่กรุงเทพ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยที่ผ่านมา ดาราสาวไทยทั้งเจ็ดคน ได้มาทำหน้าที่เป็นเทพธิดาสงกรานต์ ได้แก่มินนี่เบลล่าใหม่ เบ็คกี้ แอฟ พาย และไดอาน่า เทพธิดาทั้งเจ็ดเป็นตัวแทนของธิดาของพระพรหม และยังเป็นตัวแทนของวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อีกด้วย แต่ละคนมีความสวยงามมากๆ เทพธิดาสงกรานต์ไทยคุณชอบใครบ้าง เนื้อความของโพสต์มีประมาณนี้ครับ มาฟังความคิดเห็นของคนจีนกันดูครับ ว่าพวกเขารู้จักประเทศไทยของเรามากน้อยแค่ไหน เขาพูดถึงใครอะไรอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นทั้งหมดมีทั้งด้านบวกด้านลบ มีครบทุกมุมมองเช่นเคยครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
คนที่สองสวยงามมากเปรียบเหมือนนางสวรรค์ จากเสฉวน
มุมมองท่านต่อไปครับ
มีชุดเสื้อผ้าแบบนี้ที่กัมพูชาด้วย จากยูนนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันว่าคนแรกมีเกียรติและดูสง่างาม คนที่สามมีเสน่ห์และสวยงามเช่นกัน จากฝูเจี้ยน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ต้องบอกว่าเจ้าแม่สงกรานต์เมืองไทย สวยงามที่สุดจริงๆ จากซินเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คนที่สวยที่สุดในประเทศไทยคือคนที่สาม จากเฮอเป่ย
มุมมองท่านต่อมาครับ
พวกเขาสวมทองคำจริงหรือปลอม จากฉงชิ่ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
สามคนแรกเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ จากมาเลเซีย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ลิซ่าไม่ใช่คนไทยเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นเขาใส่ชุดแบบนี้ในเทศกาลของไทย จากจีหลิน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เทพธิดาสงกรานต์ไทยจะแตกต่างกันไปทุกปี และคุณไม่สามารถเชิญดาราหญิงทั้งหมดพร้อมกันได้ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
มินนี่สวยจังเลย จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทรงผมรูปร่างใบหน้าและศีรษะของพวกเขาดูดีจริงๆ จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ดาราวงการบันเทิงไทยฉันชอบมาก พวกเธอสวยจริงๆมีลูกครึ่งหน้าใหม่ๆเยอะมาก จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
พวกเขาทั้งหมดถืออาวุธแบบเดียวกัน และเล่นเป็นเทพธิดาองค์เดียวกัน จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
คนแรกและคนที่สามสวยที่สุด จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ใช่ฉันก็คิดว่าคนหนึ่งและคนที่สามดูดีเช่นกัน จากยูนนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าผู้หญิงไทยหน้าตาเหมือนลูกผสม จากหูหนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
บุคคลที่สามสวยมากชุดที่ใส่ก็สวยด้วยเขาชื่ออะไร จากเหอหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ฉันคิดว่ามินนี่น่ารักและสวยที่สุดเลย จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
คนที่สามมีสัดส่วนที่น่าทึ่งและดูดีกว่าคนอื่นๆ จาก หูเป่ย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คนแรกเหมือนสาวเกาหลีมาใส่ชุดไทยเลย จากเจ้อเจียง
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันชอบคนที่หนึ่งและคนสาม จากฉงชิ่ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ดาราผู้หญิงไทยใส่ชุดนางสนมไทยสวยทุกคน จากเหอหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ทำไมคนไทยคอถึงยาวจังเลย จากชานซี
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
สามคนแรกฉันคิดว่าดูไม่เหมือนคนไทยเลย จากเจ้อเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
พวกเขาเป็นคนไทยทั้งหมดมีรสชาติแบบไทยๆ ให้ความรู้สึกเหมือนสาวใส่ชุดไทยในละครไทย จากเจียงซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
การแต่งหน้าของมินนี่ดูเกาหลีมากไป เมื่อเทียบกับคนอื่นๆไม่ให้ความรู้สึกแบบไทยๆ จากจีลิน
มุมมองท่านต่อไปครับ
คนที่หนึ่งตนที่สามและคนสุดสุดท้ายสวยงามจริงๆ จากมองโกเลียใน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
หน้าตาคนไทยเข้มข้นมาก จากฉงชิ่ง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันเห็นว่าคนที่นั่นมีจินตนาการทางศิลปะมาก คนไทยมีจินตนาการสูง จากฝูเจี้ยน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
พวกเขายังเป็นคนอนุรักษ์นิยมมาก และคนไทยชอบใส่ทองคำมาก จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
นางสงกรานต์ของประเทศไทยเป็นลูกผสม ไม่สามารถเลือกไทยแท้ในประเทศไทยได้ จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ลูกผสมก็หน้าตาดีพวกเขาจึงเป็นดารายอดนิยม จากฝูเจี้ยน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
วัฒนธรรมดั้งเดิมไทยสร้างสรรค์สวยงาม ทุกครั้งที่เห็นวิดีโอจากเมืองไทยจะมีความสวยงามเสมอ จากมองโกเลียใน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลาย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ระดับความสุขจะสูงอิจฉาคนไทยจริงๆ จากกวังสี
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
อยากไปอยู่เมืองไทยจังเลย จากชิงไห่
มุมมองท่านต่อมาครับ
สถานที่จัดงานสาดน้ำของไทยใหญ่โตมาก จากมณฑลเจียงซู
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันชอบดาราไทยใส่ชุดไทยย้อนยุคมันสวยงามดูดี จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
สัดส่วนของร่างกายดาราไทยดูดีมาก ให้ความรู้สึกเหมือนเทพธิดามาจากเทพนิยาย จากเหลียวหนิง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
การแต่งกายแบบวัฒนธรรมดั้งเดิม เข้ากับยุคปัจจุบันได้อย่างแท้จริง คนไทยยึดมั่นในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของตนเองมาตลอด จากเหอหนาน
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันชอบดูวิดีโอจากประเทศไทย ดาราละครไทยสวยงามมาก จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อมาครับ
กรุงเทพมีความเจริญรุ่งเรืองไปอย่างมากจริงๆ จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
พวกเขารักษาวัฒนธรรมของตัวเองได้ดีจริงๆ ดาราไทยใส่ชุดโบราณในเทศกาลสาดน้ำสวยงามทุกคนเลย จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
การได้มาเที่ยวในเมืองไทย ทำไมฉันรู้สึกมีความสุขอย่างอธิบายไม่ถูก จากอันหุย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าใครสวยกว่ากัน ฉันรู้แค่ว่าเสื้อผ้าพวกเขามีพลังมาก จากซานตง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ประเทศที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย สวยงามและมหัศจรรย์จริงๆ จากสิงคโปร์
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
ดาราไทยสวยงามทุกคนฉันคิดถึงเมืองไทย จากเหลียวหนิง